สวัสดีครับพี่น้องมาพอนี่เหรอครับพี่น้อง ว่ามันนี่เสือสีแดงแป๊ดเลยมันนี่คนเห็นก็ตัวดำอยู่ มาพอกันนี่ครับบองแดกยับ Channel วันนี้ได้ของแถมอีกแล้ว ยำหอยนางรมครับโอ้ คึกแท้ผมว่ามันนี่กินแล้วเดี๋ยว วันนี้ เอาว่านำเสนอพี่น้อง ยำหอยนางรมของเรา จากร้าน เอื้องยำแซ่บพี่น้อง เดี๋ยวเราจะมาลองเมนูแรกกันครับวันนี้จัดเมนูไอ้เมนูนี่มาก่อนเลย โอ้เบิ้งพี่น้อง หอยนางรมตัวไง ร้านเอื้องยำแซ่บนะครับพี่น้องเอื้องยำแซ่บ เดี๋ยวเราจะมาชิมรสชาติกัน โอ้ ตัวไงเลยพี่น้องเบิ้งคุณนะ นี่พี่น้อง นี่เดี๋ยวพักมา เราพักกระเฉด แตงกวา ผักกาดขาว เราผักกินหน่อยนึง รสชาติ กลมกล่อมแห้งไปหน่อยเลย สุดยอดอยู่ แล้วก็หอยนางรมนี่สด หวาน นี่กระเทียมเจียวนะ คือร้านขายเบื่อมีอย่างเดียวพี่น้อง ยำปูม้าเนี่ย ยำหอยแครง ยำทะเลยำทะเลร่วมยำปลาหมึก เลือกใส่เอาได้พี่น้อง อยู่เดี๋ยวว่าเฮาสิเอาอหย่างเนี่ย รสชาติ ตามที่เขาต้องการ เพราะว่าเขาย่ำแบบสดๆย่ำให้เห็นกันจ้าๆเลยมักเบี้ยวมักเผ็ดมักหวาน มักเค็มหน่อยนึงบอกเขาได้ เดี๋ยวเขาจะจัดให้เลย ส่วนวัตถุดิบนี่พี่น้องเอ้ย สดๆเน้นคุณภาพ นี่ หอยนางรมนี่เป็นเจ้าแรกของเกาะจันทร์พี่น้อง ยำหอยนางรม หวานนะครับพี่น้อง วันนี้เป็นบรรยากาศมานั่งอยู่สวนหลังบ้าน คนมักหอยพี่น้อง จังไรก็มัก จังจะหอยตัวตรงนี้นะหอยนางรมเนี่ย ผู้อยากกินผู้อยาก ชิมรสจัด ไปซื้อได้พี่น้องขายตามตลาดนัดเกาะจันทร์ ทุกตลาดเลย พูดนะ เบิ่ง ตัวใหญ่เลยพี่น้องพูดนะ ราคา บ่แพงพี่น้อง มีทั้งแบบเป็นชุดมีทั้งแบบเป็นยำผม หอยนางรมเนี่ย สวยมากแบบไหน ไปร้านนี้ครับ บอกเขาเลย มักแบบไหน เดี๋ยวจัดให้ ตัวใหญ่พี่น้อง เบิ่งมันนะ เต็มปากเต็มคำเลยวันนี้ ขอบคุณทางร้านเขาเอามาให้เราได้ชิม แล้วรสชาติ ผ่านพี่น้อง หวานหอม รสชาติกลมกล่อม อาหารทะเลนี่ก็สดอยู่แล้ว ลืมไปอุดหนุนกันเด้อพี่น้องเด้อ ตลาดเกาะจันทร์เฮา นึกถึงยำ ต้องเอื้องยำแซ่บพี่น้องนะ ของดี ของแซ่บ สุดยอด คุณนะ จะเป็นแบบชุดก็ได้พี่น้องมีแบบชุดขายพร้อม กระเทียมก็หอมกระเทียมเจียว รสน้ำ น้ำยำ ราคาเป็นกันเองพี่น้อง เดี๋ยวคุณยายกินได้หมด จะเอาแบบเผ็ด หรือแบบไม่เผ็ด บอกแม่ค้าได้เลย สำหรับผมนี่ เมนูหอยนี่ สู้ตายพี่น้อง คนมักหอย มันหวานพี่น้องหอย เปลี่ยนบรรยากาศไปเลยพี่น้อง สวนในงามเขาไปหานั่งขอเขานั่งกิน คุณภาพอาหารทะเลเนี่ยของเขาต้องสดอีหลีพี่น้องเขามาขาย เขาบอกขันของบ่สดเขาบ่ขายพี่น้อง เรื่องของคุณภาพขนาดเอามาขายเนี่ยสุดยอด เนี่ยพี่น้อง ตัวยังไง ก็ไปหาซื้อ มากินพี่น้อง ตลาดเกาะจันครับ อำเภอเกาะจัน จังหวัดชลบุรี เคยผ่านมาทางพี่ก็มาหาซื้อมากินพี่น้อง มีเรื่องที่มาบอกให้ฟังพี่น้อง เขาถามว่า คนแถวไอ้บ้านเขาว่า ไปเฮ็ดงานอยู่ไสหล่ะเขาว่า อ๋อเฮ็ดอยู่ไอ้เกาะจันทร์ชลบุรีครับเอ้าไปอยู่เกาะไอ้ดีวะล่ะ ต้องนั่งไอ้เรือข้ามทะเลจักนาทีล่ะ แล้วโอ้มันบ่แม่นทะเลครับ มันเป็นอำเภอซื้ออำเภอเขาซื้อไป เขาว่าเอ้า คือว่าซื้อเกาะจันทร์หรอกเขาว่านึกว่าอยู่ไอ้ทะเล บ่แม่นทะเลพี่น้อง มันเป็นอำเภอ แยกตัวออกมาจากไอ้อำเภอพนัสนิคมของชลบุรีเฮา บางคนบ่เข้าใจ บางคนบ่ฮู้บางคนเขาก็บ่เคยได้ยินไอ้ อำเภอนี้คือกัน แหลมเลยพี่น้อง อวบๆขาวๆ มา เน้นๆพี่น้องเน้นๆ อ่ะอีกคำหนึ่ง เครื่องนี่เน้นเลยสุดยอด โอ้ หั่นหมดเลย ไปครับพี่น้อง จัดเต็มเลย มีท่านผู้ชมมายืนเบิ่งพี่น้อง แมว <laughs> นี่จับแต่หัวเว้นเนี่ยมันเนี่ย อากาศมันดี มันไม่ค่อยร้อนขึ้นเมื่อวานมันเลย ยังเหลืออยู่ เรียบร้อยพี่น้องมาแล้ว ใครมักคลิปนี้ก็มักคอนเทนต์นี้ก็ ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยครับกำลังใจกันคือเรา ป๋องแดกยับ Channel อย่าลืมครับพี่น้อง ขันแม่นนึกถึงร้านยำ ร้านเอื้องยำแซ่บ ร้านนี้ร้านเดียวพี่น้อง มานี่สวัสดีครับไปเลยครับ